สวัสดีครับพบกับ ของเล่นมันต้องมี EP นี้มาแบบสด ใหม่ สดๆร้อนๆเลยครับกับ S.H.Figuarts Thor Love and Thunder นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็เราไม่ได้มารีวิวหนังนะครับใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูมาซะก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมารีวิว Figuarts ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Thor นะครับในภาค Love and Thunder นั่นเองนะครับนั้นถ้าสำหรับใครไปดูหนังมาแล้วนะครับหรือว่าใครยังไม่ได้ดูสามารถดูคลิปนี้ได้นะครับไม่สปอยเนื้อหาของภาพยนตร์แต่อย่างใดยกเว้นตัวของเล่นที่ออกมาแล้วนั่นเองนะครับซึ่ง Thor เนี่ยเราต้องบอกว่า ของ Marvel เนี่ยมีมาหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะไปไล่มาตั้งแต่ Thor ภาค1ใช่ไหม Thor ภาค2นะครับ Thor Ragnarok และล่าสุดก็คือ Thor Love and Thunder นะครับถ้าพูดง่ายๆคือเป็นหนังเรียกว่าเป็น ตัวฮีโร่ที่มีหนังเดี่ยวเนี่ยตอนนี้ในจักรวาล DC เนี่ย น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ Thor นะฮะแล้วก็อยู่มาตั้งแต่เฟสแรกเลยนะครับจนมาถึงเฟสนี้ซึ่ง ถ้าใครติดตามแล้วก็สะสม figure ของ Thor นะครับก็จะมีตัวมาหลายตัวมากนะครับโดยเฉพาะภาคของ Endgame นะครับนะ ก็จะแบบว่าอ้วนๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ นะฮะ ในส่วนของภาค Endgame ก็ยังมี Thor 2ตัว Thor Final Battle Thor ธรรมดานะครับเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ทีนี้ครับ Thor คราวนี้เขาก็ไปกลับไปฟิตหุ่นมาอีกแล้วนะครับก็กลายเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกลายเป็นหุ่นลัมเบอร์อีกแล้วนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมารีวิว figure ตัวนี้กันครับกับ Thor Love and Thunder นะครับผมอ่ะเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ เริ่มจากกล่องกันเลยนะครับกล่องในภาคนี้ก็จะแบบหมายคงคอนเซปต์มากนะครับเป็นสีฟ้านะฮะแล้วก็มีสายฟ้าด้วยสมชื่อของเขานะครับเทพเจ้าสายฟ้า Thor นั่นเองนะครับด้านหน้าก็กล่องก็จะเป็นกล่องใสนะครับข้างหน้าก็มีสายฟ้าลงมาซึ่งผมว่ากล่องทำได้สวยนะครับจริงๆก็จะมีของเจนด้วยนะครับแต่ว่า ของเรานะครับก็ไม่ได้เก็บนะครับเก็บเฉพาะแต่ตัว Thor นะครับซึ่งพอมองไปรอบๆนี้กล่องค่อนข้างสวยนะครับข้างหลังก็จะโชว์ detail นะครับดูหน้านะฮะแล้วก็มีเรื่องของ pose นะครับท่า pose นะครับนะมาจากไหนมาจากไหนนะครับโอเคแล้วครับได้เวลาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับผมเปิดปั๊บ อย่างนี้เลยครับฟืบ นี่โอ้โหมาแล้วครับโซ่นะครับแล้วก็นี่ครับอันนี้ที่ประทับใจนะฮะฉากหลัง สีสันมากนะครับเหมือนเป็นรูปค้อนอะไรสักอย่างครับเทพเจ้าสายฟ้าเป็นรูปค้อนเขาแหละค้อน ค้อนของ Thor นะครับค้อนโยเนียนะครับ ทีนี้ นะครับอันนี้คือคู่มือครับว่า จุดไหนเล่นยังไงอะไรนะครับแล้วก็มีเรื่องของ effect part นะครับว่าเอาถอดได้ใส่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือในส่วนของคู่มือแล้วก็ตัวของ backdrop ของเขานั่นเองนะครับทีนี้มาดูตัว figure ครับอันนี้เปิดใหม่เลยครับ ของที่แถมมาให้นะครับอาจจะดู ผมก็ว่ามันน้อยๆนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับ Figuarts นะครับปกติเขาจะแถมมือเป็นตับเลยเป็น10มือ <laughs> ว่าไม่รู้จะแถมอะไรนักหนานะครับคราวนี้ก็แถมมาแบบพอดีพอดีนะฮะ สมราคาหน่อยนะฮะซึ่งแล้วก็จะแถม Stormbreaker มาให้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราลองมาแกะกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัว figure จะเป็นยังไงนะครับอ่ะลุกขึ้นมาพนม พลังสายฟ้าโอ้ อันนี้เพิ่งแกะพร้อมกันเลยนะคือผมรีวิวผ้าคลุมก่อนผ้าคลุมผมเข้าใจว่า คงเดิมๆนะฮะเป็นคล้ายๆกับของ Thor ที่เคยมีมานะแต่ว่า detail นะฮะ สวยมากนะครับผม detail คือชุดเนี่ยครับ เนี่ยฮะดูรายละเอียดที่เขาลงครับผมว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นะเอาดูชุดก่อนนะครับดูเต็มๆก่อนนะเนี่ยฮะ เห็นไหมเป็นสีทองตรงนี้แล้วก็เกราะนะครับตรงนี้นะฮะดูข้อแขนนะครับโดยเฉพาะ detail เนี่ยครับตรงเกล็ดตรงนี้เห็นไหม ทำค่อนข้างดีเลยนะครับ จับแล้วค่อนข้างรู้สึกว่าเนี่ยประทับใจนะครับผม โอเคครับทีนี้มาดูในส่วนของ เอาเรื่องของ painting ก่อนนะครับ painting นะครับก็คือการลงสีการอะไรผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยเฉพาะของตัวชุดนะครับแล้วก็ตัวขาตัวเกาะเนี่ยโอ้โหมีลงมีลายนะครับทำได้ดี ดีมากนะครับดีมากนะวันนี้ชื่นชมนะอันที่2นะครับเรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะครับ จุดขยับนะครับจะเห็นว่ามันก็ตามมาตรฐานของ Figuarts นะครับคือแต่ผมว่าด้วยปัจจุบันอะเทคโนโลยีมันเขาค่อนข้างทำดีนะฮะอันนี้ผมซูมให้นิดนึงเพราะผมคิดว่าแตกต่างจากตัวอื่น นะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของ ball joint ที่ เขาเรียกว่าทับกันตรงนี้นะครับ ball joint นะฮะ ซึ่งมันทำให้การขยับเนี่ยโอเคขึ้นนะครับ มากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็การประกอบอย่างเงี้ยมันผมเพิ่งน่าจะเห็นตัวแรกนะครับตัวนี้ตัวแรกหรือผมไม่แน่ใจผมอาจจะไม่ได้เก็บลาย Marvel มานานนะครับแต่ Doctor Strange ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะ ตัวล่าสุดอะ Multiverse of Madness นะฮะ จะมี Thor นี่แหละครับที่ผมว่าเขาทำค่อนข้างดีนะครับ สัดส่วนอะไรนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ แล้วก็จุดขยับนี่ นะฮะ ถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าดีมาก ขาสามารถที่จะ เท้าขยับได้ ขาขยับได้นะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเปิดมาสัมผัสแรก ประทับใจครับ ประทับใจเลยสำหรับตัวของ Thor เอง นะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์เสริมที่เขาให้กันบ้างนะครับ นอกจากตัว figure นะครับ ที่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือหน้าเขา <laughs> หน้านี้นะครับ เป็นหน้าของ มีตาสายฟ้ามาก็ทำได้ ดูโอเคนะครับ ทำได้ดูโอเคเลยทีเดียว นะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ แล้วก็มือที่แถมนะครับผม ที่เปลี่ยนนะครับ มือเปลี่ยน ขออนุญาต จะได้เหมือนแบบอยู่บน Bifrost อะไรแบบนั้นนะครับ โอ้โห เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะ ขออนุญาตนะครับ ไหนๆก็ทำแล้วนะฮะ การ ถอดหน้าเปลี่ยนนะครับ ทำได้ง่ายมากจนผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าร่วงลงไปเนี่ย หน้าคงหายแน่นะครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับ เปลี่ยนหน้าแล้ว นะครับ นะฮะ เอาก็จริงๆก็ง่ายครับ แต่ว่า มันน่าจะหลุดง่ายไปหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูตัวของ Stormbreaker ครับ โอ้ อย่างนี้เลยนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นว่าเขาบอกว่ามันถอดได้นะ ลองดูครับ โอเค ถอดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะเอา ไม่เอาเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ นี่ โอ้ นะฮะ โอเค Stormbreaker ครับ ถือว่าทำออกมาได้ก็ ไม่เร็วทีเดียวนะครับผม ทีนี้มาดูมือเปลี่ยนนะฮะ มือเปลี่ยนก็จะมีมือกำกับมือแบ มือกำนี่ไว้ถือ Stormbreaker แน่นอนนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรา ให้เขาถือ Stormbreaker นะครับ ชุบ โอเคนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมือครับ เดี๋ยวนะฮะ ใส่ไปก่อน ชึบ โอเคครับผม เอ้า เท่จริงๆครับ ดูครับ โอ้โหนะอ่ะเท่ไม่หยอกนะครับผม ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครได้ราคาของ ปกติมาเนี่ยไม่แพงจนเกินไปนะฮะ คุ้มค่านะครับ คุ้มค่านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ detail แล้วก็จุดขยับเนี่ย ผมว่า มันดีกว่าตัว Marvel ที่ผ่านๆมาค่อนข้างเยอะ เขาพัฒนาไปค่อนข้างไกลนะครับสำหรับ Figuarts ในไลน์ Marvel คือต้องบอกก่อนว่า Figuarts Marvel เนี่ยออกมาน่าจะเป็น100ตัวได้แล้วนะฮะ ดังนั้นก็ควรพัฒนากันบ้างนะ มันไม่ใช่อยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้นนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ทีนี้เทียบสัดส่วนกันนิดนึงครับ เทียบกับ Ultraman Zero นะครับ ช่วยกันยืนดีๆหน่อยนะฮะ เทียบกับ Zero นิดนึง อุ้ย Zero เขาคุมหลุด อีชอ ทิชูโอเค sorry นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ อุลตร้าแมนเซโร่นะครับ สเกลก็จะพอๆกัน ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าเทียบกับพอดีผมส่วนใหญ่มีอุลตร้าแมนนะฮะ ก็จะเอายืนมาเทียบกันสักหน่อย อ่ะ เอาคนหล่อมาเทียบกันกับคนหล่อละกันนะครับ ก็คืออุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่ย่อเข่าอ่ะ Thor ก็จะมีความสูงพอๆกันนะฮะ อาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำนะครับ ตามสเกลนะครับ ก็ถือเป็น figure 6 นิ้วที่ ชอบมากเลยครับ น่าสนใจมากครับกับ Thor นะครับ Love and Thunder ตัวนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็ไป เก็บสะสมไปซื้อไปหากันได้เลยครับ ตอนนี้ยังมีขายอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าหนังเข้าแล้วคนฮิต อาจจะขาดตลาดได้เหมือนกันนะครับผมกับเจนฟอสเตอร์นะครับ อ่ะ วันนี้ครับผม Toy Assemble ของเล่นมันต้องมีนะครับ ก็ขอจบ episode นี้ด้วยการรีวิวแบบร้อนๆของ Thor Love and Thunder แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม